ในการที่เราจะฝึกสิ่งต่างๆให้มันได้ดีนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกไปว่ามนุษย์เราไม่ชอบอะไรที่ไม่รู้ไม่คุ้นชินใช่ไหมคะ แต่ในการที่เราจะพัฒนาอะไรก็ตาม เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากให้เรา สนุก ยอมรับน้อมรับ กับความกระเสือกกระสนทุรนทุราย คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่ option มันไม่ใช่ทางเลือกค่ะ แต่มันเป็น biological necessity คือเหมือนบอกว่ามันเป็นความจำเป็นทางชีวภาพเลยล่ะ เพราะว่าถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วค่ะ มนุษย์เราอ่ะพัฒนาขึ้นมานะคะ หรือเขาเรียกวิวัฒนาการของมนุษย์เกิดจากตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะ ถูกไหมคะอ่ะพูดง่ายๆ ผู้หญิงทำไมพูดเก่ง กว่าผู้ชาย ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะมีสรรหาคำพูด ได้มากกว่า ถ้าฝึกเท่ากันนะ คนที่มีความการฝึกเท่ากันนะ เพราะอะไร เพราะว่าผู้หญิงโดยสัญชาตญาณในอดีต ต้องเอาตัวรอดโดยการสื่อสารเท่านั้น ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาร่างใหญ่กันเขาไปสู้เราสู้เขาไม่ได้ ฉะนั้นร่างกายจึงกระเสือกกระสนหาวิธีการเอาตัวรอด ฉะนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้อง เจรจาจำเป็นจะต้องพูด ฉะนั้นไอ้ความจำเป็นตัวนี้แหละค่ะ มันทำให้เกิดการพัฒนาการลงมาในระดับ DNA นึกออกใช่ไหมคะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาอะไรให้ลงลึกอย่างรากในระดับ DNA ร่างกายจำเป็นจะต้องเจอสภาวะ struggle หรือภาวะที่แบบ เกือบอะ คำว่าเกือบเกือบได้เนี่ยคืออันเนี้ย คือตัวพัฒนาอย่างสมมติครูไปตีแบดใช่ไหมแล้วครูก็ฝึกตบครูไม่มีแรงมากเท่าไหร่หรอกเพราะแขนครูเล็ก แต่จริงๆก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครูอาจจะออกแรงผิดนั่นแหละ แต่ว่าพอครูตบมันก็จะมีภาวะได้บ้างไม่ได้บ้างไอตอนไม่ได้มันก็คือแบบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้แหละที่มันเป็นภาวะที่เกิดการเติบโตทันทีใน skill นั้นๆนะคะนั้นพอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน้อมรับความ struggle ต่างๆ อีกอันนึงคือเขาบอกว่าให้เราอะ เลือก ฝึกอะไรก็ได้ วันละ 5 นาที ดีกว่าฝึกครึ่งชั่วโมงอาทิตย์ละหน นึกออกไหมคะ เพราะนี่คือวิธีการ brain สมองของเรามันจะเชื่อมโยงสารสื่อประสาทของเขานะคะ ให้เราเกิดเป็นทักษะขึ้นมานั้นคนบางคนเนี่ยนะคะเขาบอกโอ้เดี๋ยวซ้อมทีนานเลยชั่วโมงหนึ่ง4 ชั่วโมง แต่อาทิตย์หนึ่งหนหนึ่งสู้ไม่ได้กับคนที่ทำน้อยแต่ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่มหาวิทยาลัย Northwestern นะคะเขาก็ใช้อันนี้ ไปสอนกับนักศึกษาด้านเรื่องการแพทย์เนี่ยแล้วก็มีอันหนึ่งที่จะให้ฝึก คือเขาจะแบ่งเป็นชั้นที่เราพูดกันไปนะ แบ่งออกมาแล้วเขาก็ฝึกทีละ 2 นาที 2 นาทีไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันทุกวัน ปรากฏหมอบอกว่าโหผลลัพธ์เนี่ยมันน่าตกใจมากเลย เพราะมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะเวลาที่เขาฝึกสม่ำเสมอเนี่ย วงจรมันเกิด นะคะแล้วเวลาพอคุณทำมาแบบนี้ให้อย่างน้อย30วันต่อเนื่อง นะไม่ใช่แค่สมองทำงานอย่างเดียวนะคะมันเกิดคำว่านิสัยมันเกิดความเคยชินขึ้นแล้วเขาบอกว่านิสัยเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ30วันนะคะบางรายก็จะแบบใช้กฎ21วันใช่ไหมคะแต่จะให้ดีเลย เดือนนึงเนี่ย ทำทุกวันวาง schedule ลงไปเลยว่าเนี่ย5นาทีนี้ฉันจะทำเรื่องนี้ฉันจะฝึกเรื่องนี้ทุกอย่างนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของ skill ตีกอล์ฟอะไรอย่างเดียวนะคะทักษะชีวิตของเราก็ตามหรือการหา research คุณวางไปเลย5นาทีคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆนะหรือทุกวันเรามาฟังการพัฒนาตัวเองกันอย่างเงี้ยทุกวัน15นาทีอะไรก็ว่าไปแต่ทำซ้ำๆทุกเดือน นะมันก็จะทำให้การเติบโตของเราอ่ะมันต่อเนื่องแล้วนิสัยของการรักการเติบโตของเราก็ต่อเนื่อง แล้วพอเราทำซ้ำๆบางคนเบื่ออีก เพราะอย่างฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า drill เท่ากับ kill drill เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหมือนการฝึกซ้ำๆการทำซ้ำๆเหมือนทำเป็นหน้าที่อะอย่างเช่นอย่างสมมุติว่า นักว่ายน้ำก่อนลงว่ายน้ำก็ต้องทำท่าอย่างนี้ ต้องฝึกอันนี้ก่อน ต้อง warm up ก่อนต้องอะไรก่อนหรือลงมือทำสิ่งเดิมๆอ่ะเล่นดนตรีก็ต้องเล่น pattern นี้ก่อนเนี่ยเขาเรียกการทำ drill คือทำซ้ำๆทีนี้คนบางคนเนี่ย ก็เบื่อเวลาที่เราต้องทำอะไรซ้ำๆฉะนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนคำว่า drill เป็นคำว่าเกม ให้เราเล่นสนุกกับมันลองหาอะไรที่สนุกสนุกกับมันลงไปใส่กับมันเช่น ยกตัวอย่างอย่างครูเวลาครูเดินจงกรมใช่ไหมคะครูก็จะชอบเล่นเป็นเกมเกมจับผิดตัวเองว่า แข่งกับอีกิเลสนึกออกไหมคะให้กิเลสเขาเป็นคู่แข่งของเรานะคะให้เวลาเรากำลังเดินเดินไปเงี้ยกิเลสพาไปปุ๊บเราดึงกลับได้อันแน่รอบนี้ฉันชนะนะจ๊ะพอพันพาไหลอุ๊บฉันดึงกลับมาได้ดูสิฉันจับแกได้กี่ครั้งเล่นเกมไล่จับกิเลสจริงตอนนั้นนะครูจำได้เลยว่าครูกะจะเดินประมาณ1ชั่วโมงใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยครูไม่ได้เล่นเกมจับกิเลสนี่ครูก็เดินไปไอ้จิตกิเลสมันปรุงอยากเลิกเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยแล้วเราไม่ได้ยินมันใช่ไหมพอเราไม่ได้ยินปุ๊บเราหันไปดูพอมันมีความอยากอะทุกข์มันเกิดตรงนี้พอครูหันไปดูปุ๊บเฮ้ย เดินมาตั้งนานเพิ่งผ่านไป15นาทีเองเหรอเนี่ย พอทันทีที่ครูเห็นตัวนั้นจิตตัวครูที่มันอ๋อเมื่อไหร่จะหมดเห็นไหมคะ ครูก็เลยใช้วิธีการดึงกลับมาแล้วเล่นเกมเลยมา เดินไปอยู่กับปัจจุบันไม่ไปคิดเลยแกออกเมื่อไหร่ฉันจับแกให้ได้แกออกเมื่อไหร่ฉันจับแกให้ได้อันนี้มันมีครูแทรกนิดหนึ่งในเรื่องของการความทุกข์ของมนุษย์นะมันเกิดขึ้นเพราะความอยากตัวเดียว พอเราไม่มีสติอะอยากมันจะปรุงอัตโนมัติฉะนั้นเช่นถ้าเราเดินเดินเพื่อเดินเดินเพื่อให้มันหมดเวลาเราจะได้บอกได้ว่าวันนี้ฉันทำไปแล้ว1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะนั่นมันไม่ใช่ทักษะของการฝึกมันเหมือนกับคนนั่งหลับตาหรือคนเดินไปเรื่อยๆแต่จิตไหลออกไปก็ไม่ได้เท่ากับฝึกเหมือนกับที่เราพูดนะคะถ้าเราทำให้มัน perfect ดีที่สุดนะให้มันมีความก้าวหน้าฉะนั้น ในขณะที่เราเดินไปเนี่ยจิตเรามันพอไม่มีสติมันไหลออกไปพอไหลไปปุ๊บมันก็รู้สึกว่านานเอ้ยหมดหรือยังวะเริ่มปรุงแต่งมันไม่ได้อยู่กับการก้าวเท้าจริงๆมันก็เกิดความทุกข์เพราะความทุกข์มันเกิดจากการอยาก ในสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงในขณะที่เรากำลังเดินอยู่อยากปุ๊บเรียบร้อยเลยถูกไหมคะแล้วถ้าเราไปหยุดนั่งพักก็ไม่ได้สัจจะอีกไม่นี่วิธีที่มันจะทำให้เราหายทุกข์ง่ายมากก็คืออยู่กับปัจจุบันแทนที่เราจะไปคิดว่าเมื่อไหร่จะจบใหม่ฉันอยู่กับแกเลยขวาซ้ายขวาซ้ายกิเลสออกฉันดึงกลับขวาซ้ายขวาซ้ายดึงออกฉันดึงกลับเป็นอย่างเงี้ยค่ะโอ้สนุกมากแล้วเงยหน้ามาอีกทีอ้าว เลยไปเป็นชั่วโมงครึ่งอะค่ะ คิดดูสิคะเวลาของความทุกข์มันจะยาวนานกว่าจริงเสมอ ทุกข์เกิดจากการที่เราไปปรุงแต่ง จากสิ่งที่ มีความอยากเข้าไปแทรกแล้วก็ไม่อยู่กับปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นพอขณะที่เราอยากปุ๊บโอ้โห15นาทีเหมือนเป็นชั่วโมงเหมือน เขาถึงบอกว่าเวลาในนรกกับสวรรค์เนี่ยไม่เหมือนกันเวลาในนรกเนี่ยมันอาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ นะคะของบนโลกมนุษย์แต่มันยาวนานมากสำหรับสัตว์นรก เพราะมันเจ็บปวดความเจ็บปวดมันอยู่ยาวนานแต่เวลาบนสวรรค์เนี่ยจะรวดเร็วมันจะผ่านไปรวดเร็วมากเลยนึกออกไหมคะเพราะว่ามันเป็นเวลาแห่งความสุขนั้นฉันใดก็ฉันนั้นค่ะเมื่อไรก็ตามที่เราฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบันโอกาสที่เราจะ ไปทุกข์ มันจะยากนะคะเพราะเราก็อยู่กับเหตุที่เกิดขึ้นนะจาก15นาทีดูเหมือนชั่วโมงนี่กลายเป็นชั่วโมงครึ่งดูเหมือน15นาที นั่นก็คือเกมที่ครูเอาไปใส่ในกิจกรรมที่ครูต้องการฝึกนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณลองเล่น วันนี้คุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีมากขึ้นคุณลองจับเลยวันนี้ฉันเห็นแง่ร้ายเมื่อไหร่ฉันหยุดแล้วฉันจะแก้เกมเปลี่ยนเป็นมองแง่ดีสมมุติมองอีคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้พอเราเห็นไปปุ๊บอีคนนี้ เขาอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะแต่นี่มันเป็นปัญหาของเขานะฉันมีความสุขฉันขอให้เธอมีความสุขนะวันนี้ฉันชนะเกมละฉันชนะเธอนะนางกิเลสน้อยอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยจัดเป็น คนที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกเขาฝึก drill ของเขาโดยเป็นเกมค่ะตอนวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็จะมีขนมไปเคาะขายตามหน้าบ้านต่างๆเขาก็จะเคาะเคาะเคาะแล้วก็ขายเขาทำอย่างนี้ทุกวันค่ะเขาฝึกทักษะของความรวยตั้งแต่เด็กแต่เขาค่ะไม่ใช่แค่ไปเคาะแล้วก็ขายเคาะแล้วก็ขายนั่นมันก็น่าเบื่อถูกไหมคะเขาเล่นเกมกับตัวเองค่ะว่าพอเขาเคาะเสร็จปุ๊บเนี่ย ขายเสร็จปุ๊บในแต่ละวันเขาจะทายว่าวันนี้ฉันจะขาย candy หรือขนมอะไรได้มากที่สุดอันไหนจะขายดีที่สุดเขาจะเล่นเกมกับตัวเองแล้วเขาก็จะคอยสนุกว่าเขาจะซื้ออะไรวะซื้อนี่ไม่เดี๋ยวดูบ้านหน้าซื้อนี่เย้ฉันได้แล้วเขาสนุกกับกิจกรรมของเขาค่ะ นึกออกไหมไม่ว่าคุณจะฝึกอะไรก็ตามคุณลองใส่เกมลงไปถ้าคุณฝึก เล่นกอล์ฟหรืออะไรก็ตามคุณลองดูสิวันนี้ฉันจะ perfect ได้กี่รอบ ขอให้มากกว่าเท่านั้นเท่านี้หรือแม้กระทั่งนักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงนะคะคนหนึ่งเขาก็ใช้วิธีฝึกโดยการ ไอเดียเขาเรียกอะไร drive golf อะค่ะเข้าไปที่ เครื่อง เขาเรียกว่าเป็น family dryer คือเป็นเครื่องทำ เขาเรียกอะไรอะทำให้แห้งอะเครื่องอบอะเครื่องอบที่บ้านอะแล้วเขาก็ drive golf เข้าอันเนี้ยของเขาคือเขาจะหาความสนุกของเขาไปเรื่อยอะค่ะหรือแม้กระทั่ง Rolling Stone นะคะวงดนตรีพวกนี้เขาก็จะไปเอาเพลง พวกบลูส์เก่าๆค่ะเพลงบลูส์แล้วก็มาถอดแล้วมาดู riff กีตาร์ค่ะดูว่าเฮ้ยมันมีจุดไหนที่คล้ายกับของเขาโอ้ยพอเขาเจอจุดคล้ายเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหมันฟินมากเลย เราทุกคนสามารถหาจุดสนุกได้ค่ะครีเอทีฟค่ะลองหาว่าจุดที่ฉันกำลังฝึกอยู่เนี้ยฉันจะทำไงให้มันสนุกลองเล่นเกมกับตัวเองลองแข่งลองหารางวัลอะไรให้กับตัวเองสิ่งนี้ถ้าเราพูดง่ายๆมันก็คือความรักในสิ่งที่ทำหรือฉันทะฉันทะคือเบื้องต้นของคุณธรรมแห่งความสำเร็จถูกไหมคะเมื่อเรามีฉันทะคือรักที่จะทำมันแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราทำเป็นหน้าที่แต่เราทำมันเพราะเราสนุกนั่นคือ ทักษะของความสำเร็จเลยค่ะทำยังไงให้เรารักในสิ่งที่เราทำ